ทำไมตัวของ noriko ถึงสามารถรอดตายมาจากแรงระเบิด Atomic Breath ของก็อดซิลล่ามาได้จนถึงขั้นที่มีบางคนที่เขียนอีเมลไปถามถึงตัวผู้กำกับเองเลยว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เรามาฟังคำตอบกันครับ หลังจากที่เราได้ดูเรื่อง Godzilla minus one จบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาสังเกตถึงข้อสงสัยบางอย่างใน Godzilla minus one ที่ตัวคุณเองก็อาจจะยังไม่เคยรู้ มันจะมีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ประเด็นแรกที่จะพามาสังเกตกันก็คือประเด็นของช่วงเวลาไทม์ไลน์ของเรื่อง Godzilla minus one ที่เกิดขึ้นนั้น มันจะเกิดขึ้นในช่วงปี 1945 ถึงปี 1947 โดยมันจะมีเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆนะครับ เกิดขึ้นในช่วงเวลาไทม์ไลน์เหล่านี้ เรามาดูกันว่าช่วงเวลาไทม์ไลน์เหล่านี้นั้นมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง โดยอย่างแรกก็คือในปี 1945 มันจะเป็นช่วงเวลาก่อนหน้าที่ทางจักรวรรดิญี่ปุ่นนั้นจะยอมแพ้ให้กับสหพันธมิตรนะครับ โดยเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงกันยายนในปี 1945 ซึ่งมันจะเป็นช่วงเวลาไทม์ไลน์ก่อนที่เรื่องราวของ Godzilla minus one จะเกิดขึ้น และในปี 1946 มันเกิดอะไรขึ้น ในปี 1946 มันมีปฏิบัติการหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า Crossroad ที่มันจะเป็นปฏิบัติการทดลองนิวเคลียร์นะครับ ในหนังมันได้กล่าวไว้ว่ามันคือสาเหตุที่ทำให้ก็อดซิลล่านั้นกลายพันธุ์และมันก็ได้รับพลัง Atomic Breath มาจากช่วงเวลาไทม์ไลน์เหตุการณ์นี้นั่นเองครับ ส่วนในปี 1947 นั้น มันจะมีเหตุการณ์ที่ว่าทำไมเรือชินเซมารุถึงต้องทำการถ่วงเวลาเจ้าก็อดซิลล่าเองตามลำพัง โดยที่ไม่มีทางของสหรัฐอเมริกาเข้ามาช่วย เหตุผลนั่นเป็นเพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น ช่วงเวลาไทม์ไลน์นี้เป็นช่วงเวลาที่อเมริกากับโซเวียตนั้น เริ่มมีการคานอำนาจกันของคาบสมุทรกันนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ทำการลุกล้ำหน้าอำนาจของใครก่อน ก็จะทำให้เกิดสงครามขึ้นในทันที นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมทางสหรัฐ ถึงได้ไม่สามารถส่งกองเรือมาช่วยทางญี่ปุ่นในการจัดการกับก็อดซิลล่าได้นั่นเอง ประเด็นที่ 2 ที่ผมจะพามาสังเกตกัน ก็คือประเด็นที่ว่าทำไมพระเอกอย่างชิกิชิมานั้นถึงได้โดนทุกคนที่เจอหน้าเขาดูถูกแล้วก็ปรามาสเขาว่าเป็นคนที่ขี้ขลาด และก็เป็นความอัปยศของกองจักรวรรดิญี่ปุ่น นั่นก็เป็นเพราะว่า หน่วยสังกัดรบที่พระเอกนั้นอยู่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็คือหน่วยนักบินหน่วยที่พิเศษของกองจักรวรรดิญี่ปุ่นนั่นเอง แล้วหน่วยนี้มันคืออะไรล่ะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง คือหน่วยเนี้ย ถ้าผมบอกว่ามันคือชื่อหน่วยนักบินหน่วยพิเศษของกองจักรวรรดิญี่ปุ่น ก็คงจะไม่มีใครนึกออกหรอกว่ามันคือหน่วยอะไร แต่ถ้าผมบอกว่า ทุกคนนั้นจะคุ้นหูในชื่อของนักบินหน่วยพิเศษของกองจักรวรรดิญี่ปุ่นว่าคามิคาเซ่ล่ะ ถ้าทุกคนที่ได้ยินคำว่าคามิคาเซ่ผมว่าบางคนก็คงจะนึกออกกันแหละครับว่าหน่วยคามิคาเซ่นั้นมันก็คือหน่วยที่มีหน้าที่ในการขับเครื่องบินเพื่อพลีชีพตัวเอง เพื่อที่จะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างให้กับศัตรูนั่นเองครับ โดยหน่วยนี้นะครับมันจะเป็นหน่วยที่ถ้าใครในญี่ปุ่นในสมัยนั้นได้เข้าไปนั้น มันจะถือว่าเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงตระกูลของญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้นก็เลยทีเดียวเชียว นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมพระเอกถึงได้โดนปรามาสขั้นหนัก ก็เพราะว่าพระเอกในเรื่องนั้น เขาไม่กล้าที่จะขับเครื่องบินไปพลีชีพเพื่อประเทศชาตินั่นเอง ประเด็นที่ 3 ก็คือ ทำไมตัวของ noriko ถึงสามารถรอดตายมาจากแรงระเบิด Atomic Breath ของก็อดซิลล่ามาได้ ข้อนี้ผมว่าหลายคนน่าจะสงสัยกันแบบ เฮ้ยทำไม noriko ถึงสามารถรอดตายมาได้จนถึงขั้นที่มีบางคนที่เขียนอีเมลไปถามถึงตัวผู้กำกับเองเลยว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เรามาฟังคำตอบกันครับ จากในตอนจบถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็นได้ว่าที่คอของ noriko นั้น มันจะมีคล้ายๆกับรอยปื้ดสีดำอะไรบางอย่างติดอยู่ที่ตัวคอของเธอ โดยข้อนี้นะครับ ผู้กำกับเขาได้ยืนยันมาแล้วว่าอันนั้นอ่ะมันคือเซลล์ของก็อดซิลล่าหรือที่เราเรียกกันว่า G-Cell นะ ซึ่งมันได้ทำการแพร่กระจายในช่วงระหว่างที่ก็อดซิลล่านั้นกำลังอาละวาดอยู่ในกินซ่านั่นแหละ แล้วพอทางรัฐบาลได้เห็นนะครับ แล้วประกอบกับการที่เขาได้เห็นว่าก็อดซิลล่านั้นมันมีพลังในการฟื้นฟูที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหน นั่นก็เลยทำให้ทางรัฐบาลได้ตัดสินใจที่จะนำตัวของ G-Cell นะครับ มาทดลองกับคนที่ใกล้จะตายจากเหตุการณ์ก็อดซิลล่าอาละวาดในกินซ่า แล้วหวยมันดันมาออกแจ็คพอตแตกที่ตัวของ noriko พอดี นั่นก็เลยทำให้ noriko นั้นสามารถรอดตายจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมาได้นั่นเอง แต่ในประเด็นนี้มันก็มีสิ่งที่น่าเล่นอยู่ถ้า Godzilla Minus One มีภาคต่อขึ้นมา แฟนเดนตายของ Godzilla รู้กันดีครับว่า ในบรรดาสัตว์ประหลาดของโตโฮทุกตัวนั้น มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันมีการเล่าที่มาถึงประเด็นของเซลล์ของ Godzilla ที่ได้มีการผสมผสานระหว่างตัวของเซลล์ของ Godzilla ตัวของเซลล์ของหญิงสาว แล้วก็ตัวเซลล์ของพืชนะครับ ผมพูดมาอย่างเงี้ยผมว่าแฟนๆ Godzilla ทุกคนก็คงจะรู้กันแล้วแหละว่าผมพูดถึงสัตว์ประหลาดตัวไหนกัน ถ้า Godzilla Minus One ได้มีภาคต่อ ไม่แน่ ผู้กำกับอาจจะนำประเด็นนี้มาเล่น จนทำให้เกิดเป็นการกลับมาของไบโอดันเตก็เป็นได้ครับ ประเด็นที่ 4 ก็คือที่มาของตัว Godzilla Minus One นี่แหละครับ ที่ทางผู้กำกับเขาได้บอกว่า Godzilla ตัวนี้มันมีที่มาเหมือนกับต้นฉบับในปี 1954 โดยที่มาของต้นฉบับนั้นมันจะกล่าวว่ามันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ยุคโบราณมากๆ ที่มันได้หลับไหลอยู่ใต้ทะเล ก่อนที่มันจะโดนผลกระทบของระเบิดนิวเคลียร์จากเกาะฮิโรชิมาและก็นางาซากิทำให้มันนั้นตื่นขึ้นมาออกอาละวาดที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ทว่า ในจุดนี้มันจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ ถ้าเราไม่ได้ทันได้สังเกตก็คงจะไม่ทันได้รู้นั่นเองครับ นั่นก็คือมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ตัวลูกน้องของทาจิบานะเขาได้กล่าวเอาไว้ครับว่าทางชาวบ้านของญี่ปุ่นในยุคโบราณนะครับ เขาได้มีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่ก่อนที่มันจะปรากฏตัวขึ้นมา มันจะมีปลาน้ำลึกนั้นมาลอยเกยตื้นที่หาดก่อนที่ตัวของมันจะออกมาอาละวาด และชาวบ้านก็ได้ทำการขนานนามมันว่าก็อดซิลล่านั่นเอง แล้วทุกคนไม่สังเกตกันหรอครับ หรือไม่สงสัยกันเลยหรอว่า ชาวบ้านเหล่านี้เขาเอาที่มาของตำนานมาจากไหน ถ้าให้ผมสันนิษฐานนะครับ บางทีเจ้าก็อดซิลล่าจาก Minus One นั้น มันอาจจะเคยตื่นมาจากการจำศีลมาก่อน แล้วมันก็ได้ออกมาอาละวาดในยุคก่อนหน้าสงครามโลกครั้งที่ 2 มาตั้งนานแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าสเกลในการทำลายล้างของมันอาจจะไม่ได้เป็นวงกว้างขนาดเท่ากับกินซ่าในเนื้อเรื่องครับ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงได้กลายเป็นเพียงแค่ตำนานแล้วก็เรื่องเล่าปรัมปรา สุดท้ายก่อนจากกันไป ผมขออนุญาตฝากคำถามเอาไว้ให้กับคนดูทุกคนหน่อยนะครับว่าทำไมก็อดซิลล่าถึงได้จงใจมาอาละวาดเฉพาะที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นทั้งที่ความจริงแล้วมันก็มีประเทศที่มีความอยู่ใกล้เคียงกับมันมากกว่าที่ญี่ปุ่นเป็นร้อยเท่า ที่ญี่ปุ่นมันมีอะไรหรือเปล่า ที่ทำให้ตัวมันนั้นจะต้องมาออกอาละวาดที่นี่เท่านั้น ผมขออนุญาตฝากคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้สร้างเป็นทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ หรือว่าแบบเป็นทฤษฎีปั่นๆ หรือว่าจะเป็นคำตอบกวนประสาทอะไรก็ได้นะครับ และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคอนเทนต์ต่อไป และหากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมจะนำไปปรับปรุงและพัฒนาคอนเทนต์ของผมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ สำหรับในวันนี้ไปก่อนนะครับ ไปละ